สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีเมษ ในเดือนครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขออภัยด้วยนะคะคลิปมาช้ามากเพราะว่าครึ่งเดือนแรกคือเมย์เหนื่อยมากนะจากการทำงานคืองานยุ่งพอสมควรนะคะ อันนี้ก็รีบมาทำให้นะคะ ก็จะเป็นครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ตั้งแต่ที่เมย์วันที่เมย์อัพคลิปลงไปเลยนะคะ จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวน add LINE ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวก็จะวันวาเลนไทน์แล้วนะเมย์ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนมีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์นะคะ คลิปนี้น่าจะปล่อยในวันวาเลนไทน์พอดีแหละนะ ถ้าไม่ดูจาก ระยะเวลาในการทำคลิปนะคะ โอเค มาเริ่มเลย ความรักนะคะ แล้วก็ energy ของชาวราศีเมษในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไร Three of Swords มาใบแรกเลย 3 ดาบ The Hierophant Eight of Swords 9 เหรียญ 9 ดาบ โอเค energy ที่เมย์ได้จากไพ่ของชาวราศีเมษนะ คือไม่ได้มองว่าคุณเสียใจ แต่เมย์มองว่าคุณกลัวที่จะเสียใจ มันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งแหละเข้ามาหาคุณต้องการที่จะจริงจัง แต่คุณเองยังห่วงความโสดอยู่ ยังต้องการที่จะเป็นอิสระอยู่ เหมือนคุณมีความเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ที่มันมีณตอนนี้อยู่นะ Eight of Pentacles Eight of Wands 6 ดาบ Wheel of Fortune King of Cups นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Eight of Wands ขึ้นมา บางคนอาจจะเจอกันผ่านโซเชียลนะคะ คือชาวราศีเมษไม่มองว่าคุณกำลังน่าจะเจอใครสักคนหนึ่งหรือว่า กำลังจะเจอหรือน่าจะเจอแล้วนะคะ คือคุณมี passion กับคนคนนี้มากๆ แต่ว่าคุณเองกลัวว่าจะเสียใจเพราะคนคนนี้นะ คือมันเหมือนกับว่าคุณมีความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตอะที่คุณไม่กล้าที่จะ ออกจากความกลัวนั้นมาณปัจจุบันนี้นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่ เมย์เห็นว่าคุณทั้งคู่มีการพูดคุยกันตลอดเวลานะคะ ยังมีการแชทยังมีการทักหากันตลอดเวลานะคะ ไม่ได้หายไปไหน คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆที่วนๆเวียนๆกับคุณในอดีตก็ได้ หรือในปัจจุบันที่อาจจะยังไปๆมาๆกันอยู่ นะคะ อาจจะเจอกันที่ทำงานก็ได้เนาะ บางคนถ้าคุณเล่นแอปเดทก็อาจจะเจอบุคคลนี้ทางนั้น นะคะ คือไพ่บอกว่าคุณชอบคนคนนี้นะ คุณรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็มีบางอย่างที่ถูกใจคุณ แต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้คุณเองกลัวกับตัวเขาเหมือนกัน แปลกดีนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่Oracle card ที่เป็น energy ของชาวราศีเมษก่อนนะ ขอดูไพ่ energy ของชาวราศีเมษค่ะ นี่จะเป็น energy เรื่องราวคร่าวๆของคุณก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีหลังเนาะ โอเค The World โอเค The Gate and the Garden, the Garden and the Gate Strategy Rest and Rejuvenation นะคะ แล้วก็ Door to Spirit Healing and Happiness โอเค Cornucopia ไพ่นี้เป็นไพ่เรื่องของความรัก แล้วก็เป็นความสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่อง มันเหมือนกับว่าไพ่ที่อยากสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้กับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะเมย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่ คืออย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะคะ มันมีหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจจะยังมองไม่เห็น มันมีคนตั้งเยอะที่ไม่ได้เหมือนคนเก่าที่คุณเคยเจอ ยังมีอีกตั้งเยอะที่เขาจะดีกับคุณ แล้วเขาจะรักคุณจริงๆ <laughs> ฉันขออภัยน้องแมวลงมาก่อนลูก อาจจะเป็นเขาคนนี้ก็ได้ที่จะเป็นคนที่ใช่ของคุณ แต่มันมี process ที่ตัวคุณเองจะต้อง heal ตัวเองด้วยนะคะ มี strategy บางคนคุณอาจจะคิดแผนว่าจะเข้าหาเขายังไงดี จะคุยกับเขายังไงดีก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่ายังอยากจะให้คุณไปต่อกับคนคนนี้ แต่ว่าระหว่างทางให้คุณฮิลตัวเองไปด้วย ให้คุณดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ อ่ะ มาต่อไป ดูซิยังไง บางคนคุณอาจจะแบบถอยดีไหม ไม่เอาแล้วดีหรือเปล่า จะเสียใจหรือเปล่ากับคนคนนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป มาดูไพ่ energy ของเขาค่ะ ว่าเขาเองรู้สึกยังไงกับคุณ น้องแมวอาจจะมากวนบ้างนะคะ ขออภัยด้วย เพราะว่าอาจตอนกลางคืนแล้วน้องค่อนข้างจะดีดพอสมควรในตอนกลางคืนนะ โอเค เขาคนนั้นของชาวราศีเมษคิดและรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษคิดและรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษคะ Eight of Pentacles Oh my god Ten of Pentacles โอเค เขาต้องการที่จะจริงจังกับคุณนะ อย่างที่เมย์บอกไปว่าเมื่อกี้ว่าน่าจะมีคนเข้ามาที่เขาต้องการจะจริงจังกับคุณ คนคนนี้ต้องการที่จริงจังกับคุณจริงๆ เขาอยากจะดูแลให้คุณมีความสุขทั้งการเงินแล้วก็ความมั่นคงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกไพ่5ถ้วย5เหรียญขึ้นมานะคะ เมย์มองว่าบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้อนรับเขาก็ได้นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่อ่ะ เขายังทำไมเขารู้สึกผิดหวังเสียใจกับชาวราศีเมษนะคะ ขอดูก่อนนะ สองเหรียญขึ้นมา โอเค เขาคนนี้สิ่งที่เขาต้องการกับคุณคือความจริงจัง แต่บางคนเขามองว่าคุณเอง ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับเขาอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เขามองว่าบางคนเขาจะมองว่าคุณเองเป็นคนที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไม่จริงจังไม่แน่นอนนะคะ เขาคาดเดากับตัวคุณไม่ได้ สิ่งที่คนคนนี้รู้สึกและต้องการกับคุณคือความรักความสัมพันธ์ที่มันจริงจังที่มันไปได้ที่มันพัฒนาไปได้ในอนาคตนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าบางคนคุณอาจจะ ใจร้ายใส่เขาหรือเปล่า หรือใจแข็งกับเขาเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยทำให้มีไพ่ energy ที่ทำให้เขารู้สึกว่า ทำไมคุณทำให้เขารู้สึก เหมือนเหงาอ่ะ บางคนคุณอาจจะชาวราศีเมษคุณอาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขาหรือปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว <laughs> บ่อยๆหรือเปล่านะคะ ถ้าดูจากไพ่ตอนนี้ ก็มีโอกาสนะที่เขาอาจจะ ยอมแพ้ได้ ไม่ดูนะ ทั้งๆที่เขาเอง ชอบคุณแค่ไหนอยากจริงจังกับคุณแค่ไหนก็ตาม แต่นะตอนนี้ energy ของเขาเป็นไพ่2เหรียญอะไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ Four of Cups คือเขาชอบคุณมากๆอะเขาผูกพันกับคุณมากๆ บางคนก็อาจจะชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ แต่เหมือนกับบางครั้งอะเขาท้อ บางคนก็อาจจะจีบคุณเรื่อยๆ จีบคุณบ่อยๆนะคะ เข้าหาคุณตลอด แต่คุณเองก็ปฏิเสธเขาทุกครั้ง จนทำให้เขาเองเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาจะเอายังไงต่อกับตัวคุณหรือความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่เขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ คุณก็ยังเป็นคนที่ใช่กับเขา แต่เขามองว่าบางครั้งคุณ ไม่ได้แคร์เขา จนเกินไปอ่ะ <laughs> จะพูดว่ายังไงดี คือเฉยกับเขามากเกินไป เพราะว่าตัวคุณเองคุณกลัวที่จะเสียใจ เพราะ energy ของคุณขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณกลัวที่จะเสียใจจริงๆ คุณก็เลยมีพฤติกรรมที่ว่าอาจจะผลักเขาออกไปบ่อยครั้ง หรือว่าไม่ได้ต้อนรับ หรือไม่ได้เปิดประตูใจให้เขา ก็เลยทำให้ energy ที่เขามีกับคุณเนี่ยคือเขาเหนื่อยอ่ะ เขาเศร้านะ แล้วเขาต้องการที่จริงจังกับคุณด้วย ชาวราศีเมษ ถ้าคุณชอบคนคนนี้ ให้ลดกำแพงตัวเองลงนะคะ เพราะมีโอกาสที่คุณจะเสียคนดีๆไปได้นะ ไพ่ Death and Rebirth ขึ้นมาเนี่ย ให้ระวังนะคะใน energy ของเขา ถ้าชอบเขาจริงๆนะ ถ้าไม่อยากเสียใจทีหลัง เปิดใจให้เขาดูนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีเมษในครึ่งเดือนหลังนี้ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ลิ้นพันกันหมดแล้ว จะเป็นอย่างไรนะคะ Six of Wands ก็ยังไปได้นะ Four of Wands ว้าว High Priestess The Tower Two of Wands บางคนในอีกกรณีหนึ่งเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว นะ แต่เมว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะคะ ต่อไป Ten of Wands Five of Swords สักครู่นะคะ โอเค เริ่มใหม่เมื่อกี้มันแบตเตอรี่มันเตือนเนาะ Ten of Wands กับ Five of Swords ขึ้นมา ปัญหาทะเลาะกันไม่ค่อยเข้าใจกันยังมีอยู่นะ Six of Swords เนี่ย Two of Pentacles เป็นหมายว่ามีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา ชาวราศีเมษถ้าคุณไม่อยากเสียเขาไปนะ คะ ถ้าคุณคิดว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ดีจริง ๆ แล้วคุณไม่อยากจะเสียเขาไปนะคะมีขอปรับกล้องนิดนึง ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเขาไป ให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้น เปิดใจให้กับคนใหม่ๆบ้าง เพราะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นในทางกลับกัน คุณเองอาจจะเป็นคนที่เหนื่อยในความสัมพันธ์เพราะคุณพยายามกับความสัมพันธ์มามากแล้ว แล้วตัวเขาเองเนี่ยแหละที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ หรือผลักไสคุณออกตลอดเวลา มันอาจจะกลับกันได้ แต่เมย์ก็อยากจะให้stick กับ energy ที่เมย์ได้บอกไปของใครของมันนะคะ ก็มีโอกาสถ้าในกรณีที่เป็นตัวคุณเองปฏิเสธเขาบ่อยๆ เพราะคุณกลัวตัวคุณเองเสียใจ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เสียใจจริงๆนะ ถ้าเมย์พูดตรงๆจากไพ่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เสียใจจริง ๆ เพราะว่าเขาเองมีโอกาสที่จะเดินหันหลังให้คุณเพราะเขาเหนื่อย ที่จะเอาชนะใจคุณที่จะพยายามเอาชนะใจคุณนะเขาเหนื่อยจริง ๆ นะ ชาวราศีเมษเขาเหนื่อยจริง ๆ ส่วนตัวคุณเองถ้าคุณเป็นกรณีที่ถูกเป็นผู้กระทำเมย์มองว่าคุณเองจะเดินออกมาจากเขา แล้วการที่คุณเดินออกมาจากเขาเนี่ยจะทำให้เขาคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ มีโอกาสที่เขาจะเสียดายแล้วก็เสียใจคุณ เสียดายคุณนะคะเอออ่ะโอเค มาดูไพ่ Oracle Card กันว่าอย่างไร ขอหนึ่งใบกับชาวราศีเมษครึ่งเดือนหลังค่ะ It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all. เหมือนคุณกลัวในเรื่องของความรักมี healing family issues, your love life benefits as you forgive your parents นะคะ บางคนคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวก็ได้ มีปมในเรื่องของครอบครัวมาก่อนก็ได้เนาะ It is safe for you to love ไพ่ขึ้นมาย้ำแล้วว่าคนคนนี้ safe ที่คุณจะรักเขา มันปลอดภัยที่คุณจะมีความรัก มันปลอดภัยที่คุณจะรักคนคนนี้ที่คุณจะรักเขานะคะอ่ะ ต่อไปซิไพ่อยากจะแนะนำอะไร ชาวราศีเมษในเดือนนี้คะ ในครึ่งเดือนหลังนี้ Simple act of kindness, kindness energies you แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เห็น You bring happiness to those around you นะคะ Simple act of โอเค ให้บอกว่าพยายามใจเย็น พยายามใจดีนะคะ กับเขานิดนึงนะ พยายาม soft ลง พยายามเข้าหากันด้วยความดีด้วยความเข้าใจ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้เนาะอีกหนึ่งใบค่ะคำแนะนำ Infinity supply you are a supply for today and all of your tomorrow นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น True Love จริงๆมีโอกาสคนคนนี้จะเป็น True Love คุณด้วยนะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่พอหรือดีไม่พอไพ่ขึ้นมาย้ำว่าคุณเองมีเพียงพอแล้วมีเพียงพอสำหรับวันนี้สำหรับพรุ่งนี้แล้วก็ในวันอีกในวันภาษาไทย ในวันต่อๆไปคุณเป็นคนที่จะพูดยังไงดี คุณมีค่าพอในตัวของคุณเองถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดีไม่พอหรือว่าคุณไม่คู่ควรกับความรักนะคะก็เลยทำให้คุณกลัวที่จะมีความรักคุณกลัวจะเสียใจเพราะว่า บางคนอาจจะมีแหลกหรือมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่า คุณเองไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่ามองตัวเองในด้านลบจนเกินไปก็ได้นะคะไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า มัน safe นะที่คุณจะมีความรักมัน safe ที่คุณจะคิดว่าตัวเองดีพอคุณเองดีพอในแบบที่คุณเองต้องการหรือตัว ที่คุณเป็นอยู่บางคนคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสังคมรอบข้างนะคะทำให้คุณเองรู้สึกว่า คุณเองไม่ดีคุณเองไม่ดีพอสำหรับความรักอย่างเงี้ยเป็นอิทธิพลต่างๆที่เข้ามาแล้วทำให้ ความคิดนะคะหรือทัศนคติความรักของคุณเนี่ยเป็นด้านลบดังนั้นอย่าให้ความคิดของคนอื่นมามีผลกระทบกับความรักของคุณ อย่าเอาความคิดเห็นคนอื่น ที่ไม่จำเป็นนะคะที่ไม่ได้หวังดีมามีส่งผลกระทบกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะคะเพราะมีโอกาสที่คุณอาจจะเสียใจจากการกระทำหรือความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ได้ ให้แสดงออกกันด้วยความรักด้วยมิตรภาพดีๆด้วยไมตรีนะคะ อย่าไปผลักไสเขาจนเกินไปเนาะ พยายามใจดีกับเขาบ้างใจดีกับตัวเองบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษคะ I don't feel that way. It is your fault. Stay. Okay. I wish you knew how much I love you. I want to be with you. เขาอยากอยู่กับคุณนะชาวราศีเมษคนนี้เขาอยากอยู่กับคุณมากแต่เขาก็เหนื่อยกับการที่คุณผลักเขาออกตลอดเวลา เขาเหนื่อยมากๆบางคนเขาอาจจะเหนื่อยจนเขาอาจจะแบบว่าพอละไม่เอาละไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วก็ได้นะคะแต่เขาเองก็ยังอยากที่จะอยู่เขาเองก็ยังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาแล้วเขาจริงๆอ่ะเขาอยากจะบอกว่าคือ เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนว่าเขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหน แล้วเขาอยากที่จะอยู่กับคุณแต่บางคนความกลัวของคุณเอง นะคะมาเป็นกำแพงในใจของตัวคุณ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยจังเลยในความรักความสัมพันธ์นี้นะ โอเคไม่มีอะไรแล้วค่ะสำหรับชาวราศีเมษใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย